จิตสงบ จิตสงบก็พบความสุข จิตฟุ้งซ่านก็พานหาเรื่องทุกข์ แต่บางครั้งบางทีหรือส่วนมากเรามักจะเผลอ เผลอก็คือลืมขาดสติ ไม่ได้มาดู ดูอย่างอื่นดูเยอะนะ แต่ไม่ได้ดูตัวเอง ไม่ได้ดูจิตตัวเองว่ามันอยู่อย่างไร จิตตัวเองมันอดอยากปากแห้งหรืออย่างไร หรือจิตตัวเองมันซ่านหาเรื่องไปโน่นทีไปนี่ที อยู่นิ่งไม่ได้หรืออย่างไร หาที่พักที่ผ่อนไม่เจอ จนกระทั่งทำงานก็ไม่เป็นอันทำงาน ไม่มีอะไรที่เป็นงานหลัก แล้วก็ไม่รู้จุดมุ่งหมายของชีวิตไปอยู่ที่ไหน ปล่อยจิตไปเรื่อยเปื่อย อย่างนี้พูดกันง่ายๆก็คือเจริญยาก คนที่เขาประสบความสำเร็จนั้นเขาจิตเขานิ่ง ควบคุมจิตได้ ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่โลเล ไม่ซัดส่าย มีสติคุมจิตได้เสมอ ทำอะไรก็ทำได้ ตรงดิ่งแน่วแน่ จึงสำเร็จประโยชน์ตามที่ต้องการจะทำนั้น แต่ถ้าจะให้เป็นได้อย่างนั้นนะ สิ่งที่เราจะต้องทำคืออะไร คือทำชีวิตของเราให้ดีนะ ให้ดำเนินไปด้วยดี ให้มีความสำเร็จสูง ก็ต้องฝึกจิต อย่าให้จิตซัดส่าย อย่าให้จิตฟุ้งซ่าน อย่าให้จิตโลเล มีสติควบคุมจิตเข้าไว้ อย่าให้ร่อนไปโน่นที แรดไปนี่ที คุมให้อยู่ฝึกให้ได้ จิตนี้ฝึกได้ ฝึกได้และจะใช้ประโยชน์ได้ดีมาก มีประโยชน์มาก ตั้งจิตตั้งใจให้ดี เพื่อจะทำสิ่งที่ดีๆ ผลที่รับมาผลลัพธ์ก็จะออกมาดี ให้ประโยชน์แก่ชีวิตของเรา อย่าลืมว่าชีวิตของเรานั้นเกิดมา ไม่มากนักนะ ระยะเวลาแห่งจิตแห่งชีวิตนี้ไม่มากนัก จิตนั้นไปได้เรื่อยๆ แต่ชีวิตที่ประกอบด้วยร่างกายนี่มีเวลาจำกัด เวลาเรียนก็ต้องตั้งใจเรียนจริงจัง เรียนรู้ไม่ได้หมายความว่าต้องไปเข้าห้องเรียน เรียนรู้อะไรทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันสำเร็จในเป็นทางทางเป็นอย่างๆไปก็ทำได้นะ อายุมากอายุน้อยไม่สำคัญสำเร็จได้ แล้วก็สร้างเป้าหมายชีวิตให้มันชัดเจนหน่อย เป็นคนที่มีอุดมการณ์ ตั้งเป้าหมายชีวิตว่าเราจะไปให้ถึงไหน จะทำอะไรให้มันเป็นประโยชน์ในฐานะที่ได้ร่างกายและชีวิตจิตใจมา รักษาจิตนี้ให้ดี ควบคุมจิตให้ดี ฝึกจิตให้ดี ไปได้ แม้งานนั้นจะยากสักปานใด บางคนที่เขาสำเร็จสูงนั้นบางทีเขาเริ่มจากศูนย์เลย แต่ก็จากศูนย์ก็นับไปเรื่อยๆ หนึ่ง แล้วก็สอง แล้วก็สาม แล้วก็สี่ มันไปถึงร้อยได้ ถึงพัน ถึงหมื่นได้ ไม่ใช่เรื่องไกลเกินฝัน ถ้าหากว่าเราทำ ก่อนเริ่มนั้นรู้สึกมันมันไกล แต่พอเริ่มนับหนึ่งแล้วมันจะค่อยใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา ให้ประสบความสำเร็จได้นะ จิตสำคัญที่สุด สวัสดี